เราย้ายวงแดงกันดีกว่า
เสียงอะไรวะ แปลกๆ เอ้ยโอ้โห
ใช่แล้ว
อะไรวะเนี่ย
เล่น SCUM แบบถอดสมองกับตี้บรรลัยทีม ไม่มี raid บ้าน มีวงแดงให้ละลายของกันเล่น กิจกรรมเยอะมาก มี quest ให้ทำสำหรับผู้เล่น PVE แอดมินก็บ้า ผู้เล่นก็บ้า แม่งบ้ากันทั้งเซิร์ฟ
ซีไม่ได้อยู่ในนี้
โอ้เครื่องบินอะไรเต็มแล้วนะ เอาแล้วเครื่องบินเนี่ย
ตายไปแล้ว
เอาใครลบอ่ะโธ่ แกทะเลาะกับเมียเชื่อผมดิ
ทะเลาะกับมึงเนี่ย
แกทะเลาะกับเมียแล้วแกมันลงกับผู้เล่น
ไอ้กูด่าเอ้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยพี่ซี เป็นไรมันอะไรผมล่ะไอ้เหี้ย โดนอะไรวะ
เหี้ยอะไร
แกมาประชุมผู้เล่นทำไม
เหี้ยอะไรวะนั่น
เฮ้ยไอ้
มาโดนแล้วไอ้สัส ตัวใครตัวมันอะจังหวะนี้ไอ้เหี้ยแล้วแกเสกใส่กูยับเลย
เอ้า เกี่ยวอะไรด้วย
โอ้ยไอ้เหี้ยพี่ซีไอ้สัตว์
พี่ซีมาเนี่ย
พี่ซีไอ้เหี้ยไปพี่ ขอโทษพี่ซีไอ้เหี้ย พี่ซีไอ้เหี้ยพี่ซีโอ้
Why are you running? Why are you running?
โอ้
โดนวะ
เกี่ยวอะไรเนี่ยพี่
แล้วผมเกี่ยวอะไรเนี่ย
เข้าบ้านไปหมูตุ๋นโอ้ยเหี้ยแล้วกูอะ
ช่วยกูด้วยพี่ช่วยกูด้วย
ดูตาจอ หนีดิ เอสซีดูตาจอดิ
ตาจอ ตาจอ อะไรตาจอ
ยิงดิยิงดิ ยิงดิ
ไม่ยิงหรอก เออไปเถอะไม่ยิงหรอก
แน่จริงก็ยิงสิยิงสิ ยิงสิยิงสิวะเออ
ผมเหมาเองวะผมเหมาเอง
Nope.
เต้าหู้มันไต่ไม่ยั้งเลยวะ ไอ้เหี้ยมันไหลต้องรู้จักยุคแล้วหมายไปแล้ว
เข้าป่าไปไหน
กำลังรีตัวล่างอยู่เลย
ที่จะไม่ยิงเราอะ
อะไรหรอ แล้วก็บทเพลงลาบูลาบูลาบูบู
เอ้า
นี่ของอยู่นี่ของอยู่นี่ของอยู่นี่
เลย
มาแล้วครับกับข้าวข้าวครับกับข้าวอยู่บนต้นไม้น่ะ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 
เกมมาเอาเฮ้ยเฮ้ย
ยัมมี่อ่ะ
วิทยุตี
อย่าฆ่าผมจะวิทยุ
ไม่ได้ของพี่นะที่พี่เอามาเนี่ย
ขวางรันเวย์ใครก็ได้ช่วยต่อยกัน หายไปไหนวะเนี่ยเค็มได้แล้วหายอ่ะ
อยู่กับผม4 อันนะพี่
ว่าคุ้มกันหน่อย
ไม่มีลูกอ่ะผมกะจะจัดการ
ตะจอ มันเป็นเงินก้อนแรกของผมตะจอน
ไปแล้ว
ตะจอนก่อกระโปง
เลเซอร์
เลเซอร์คือ
กระโปงตะจอนขโมย
เอานะ3 3 2 1ไปถึงแล้วตามอีกนิดนึงตามอีกนิดนึง สวย
เดโด
ไม่ต้องโหกัดฟันมาเลยเห็นป่ะ
ก็เอา โอ้ยใครทำอะไรหลังคาบ้านวะเนี่ย
คือผมใช้ซีโร่ไว้800ผมกะจะยิงแบบ
ไหนๆก็ไหนๆละมานี่มา
ลุงเป็นอะไรลุง ลุงเป็นอะไรลุง
ลุงตรงกลางหลังคาบ้านอ๋อ
ต้องระวังระวัง
เห็นทำไว้กันละอุตส่าห์ใจดีด้วยจะทำให้เสร็จ
คือสงสัย คนรู้จะรู้สงสัย
ผมเป็นคนเลวตรงไหน
ศพคาตาเลยเนี่ย
เกียวลูกเก้า
นี่ไปอีเวนต์น่ะ
ไม่ไปไม่ไปนอนก่อนเลย
อย่าไปยุ่งกับกู
ลูกนี้เป็น2 วันแล้วนะเขาไม่เก็บ
เบง
โอ้ย
ตะเบง
โอ้ย ไอเราเป็นอะไรคู่วะ ลงความ
ลงความเพื่อนหน่อยปืนลูกโม่
ลุงก๊อฟซ้ายซ้ายซ้ายลุงก๊อฟซ้ายซ้ายซ้ายตรงไปตรงไปมีบ่อน้ำตรงไปมีบ่อน้ำ
เอาเฮ้ย กูถอดหน้ากากกินน้ำ
แต่ดูของ
ไงไม่ใส่กี่อ่ะ
เดี๋ยวต้องไปเหวี่ยงไม่ได้นี่
ไม่ได้
เดี๋ยวสร้างเซิร์ฟหน่วง
อะไรเนี่ยทำไมผมดึงปลาไม่ได้
บอยมึงดูดิบอยมึงดูแกทำดิ
ดู
พี่ไม่เอากล่องใส่รถอ่ะพี่ไม่เอากล่องใส่รถอ่ะ
เอาเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย
ดูไหนแล้วนะดูดิดูเล่นกันอยู่สองตัว เฮ้ยพัง
มันไม่ใช่วอลเล่บอลนะฮะนี่มัน กูเอาอยู่เพื่อนกูเอาอยู่
วันนี้
แล้วจะจอนทำไมมันหลุดออกมาทำไม ที่รถอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอารถเก็บมารถเก็บมา
เฮ้ยอย่างเหี้ยเลยแล้วเงียบเลยแล้วคนนี้ไม่บอกว่าเขาเอาเหี้ย บอยเพื่อน เรายังอยู่ในวงขาวใช่ไหมมึงจัดการไอ้ตับแป๊ะนั่นทีดิ
ไปก็ได้
ลากมาแล้วเงียบกริบเลย
ไปเร็ว โอ้ย จอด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  จอดฉีดวิธีเทียด่วน
เสียงที่คุ้นเคย ตจอนเดี๋ยว
จัดเลยแล้ว เขามีไม่รู้เขาจะเอาซอมบี้ระเบิดเขาลากซอมบี้ เอาซอมบี้ระเบิดมาใส่กูเว้ยกูได้ยินเสียงแล้วกูทำเป็นไม่หันเข้ามาใกล้กูวิ่งปัดชั่ว
เรียกกระจูด
โอ้โหโอ้โห
อะไรวะไอ้เหี้ยไม่กล้าเข้าไปเลยกู
ดูมาเปิดประตูเบ้งเปิดประตู
โอ้โหต่อยอุ้ยต่อยได้แล้วด้วย
เบ้งต่อยหลับแล้วนะหลับแล้วเบ้ง
อ๋อมารอเหี้ยอะไรล่ะ ไอ้แป๊ะ
โอ้โห อุ้ยหน้าสั่นเลย
ไอ้แป๊ะ
โอ้ย ขอโทษ
ต้องตาย
เล่นอะไรกันอ่ะ
แป๊ะ
ขอโทษ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย โอ้ย เป๊ะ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 
อ๋อ
เอ้ยอย่ายุ่งกับผม สลบ
เฮ้ย
เป็นทีมเขาเรียกเป็นทีมเขาเรียกเป็นทีม
แป๊ะ ทีม
เอาเป้มาเป้อยู่ไหน